กราบสวัสดีชาวแก๊งนักบาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับการรีวิวจี้ใหม่นะครับเป็นจี้ที่หลายคนถามผมเยอะมากเลยนะครับในตอนไลฟ์นะครับว่าไอ้บอทเนี่ยมันเหมาะกับ การ์ดอะไรนะครับ ไอ้บอทอันนี้นะครับเนี่ยบอท drop โลซูเปอร์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วก็เอามาเล่นให้ดูนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับผมจะเอามาเล่น ให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ปัจจุบันมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นตัวที่มันเก่าๆหลังๆไปกว่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการที่จะเอาเขาไปใช้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหมาะกับตัวอะไรบ้างแต่ก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ฝากไว้หน่อยการสับร้านแอดมินหมู ID Shop ครับรับซื้อขายกลาง ID เกมเศรษฐีใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกมอยู่ฝากร้านแอดมินหมูไว้ด้วยครับก็มี ID ลงขายมากมายครับมีงบประมาณเท่าไหร่แจ้งแอดมินหมูเข้าไปได้เลยแล้วก็ฝาก Facebook แอดมินหมูด้วยกันรับซื้อขายกลาง ID เกมเศรษฐีซื้อขายกลางทุกครั้งแน่นอนให้ผ่านกลางแอดหมูเท่านั้นเพื่อจะได้ไม่ถูกโกงถูกเกรียนนะครับลิงก์ใต้ description นี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนกับผมโอเคทุกคนครับมาเดี๋ยวเราจะ มาดูความสามารถกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับจี้ไอ้บอทนี้นะครับก็คือ บอท drop โลซูเปอร์นะครับความสามารถของพี่ใหญ่เขานะครับทุกโอกาสการทอยเต่าครับ 50% ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด 2 ขั้นนะครับไม่แสดงผลเติบโตบวก 10 แล้วก็ใน turn ของเราเนี่ยเมื่อตก landmark ของเรานะครับโอกาส 55% drop นะครับก็คือเคลื่อนย้ายสร้าง land นั่นแหละนะครับก็คือ drop ที่เรารู้จักกันนะครับก็คือโดดไปสร้าง land นะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับมียกเว้น 80% นะครับทำให้กันตายได้นะครับสำหรับความสามารถนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่พอตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่น่าจะเหมาะสมในตอนนี้เนี่ยผมจะเริ่มจากตัวตำนานฮุนก่อนละกันเพราะว่าตำนานฮุนในเซต หมวกท้องฟ้าเนี่ยที่เป็นลิงก์ของเขาอะนะครับมันโคบมาจากหมวกคุมเต่าแล้วก็มีโล่นะครับไม่ใช่มีโล่สิมีเกาะลอยฟ้านะครับก็เลยทำให้การใส่โล่ของเขาเนี่ยเข้าไปค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไอชิ้นนี้ก็จะเหมาะกับเขามากๆนะครับกับบอทโล่ซูเปอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นกับคุณดูกันก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับแต่ผมไม่รู้เป็นไรผมไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่ละนะครับตัวแม่งแพ้ไอ้พวกที่แม่งมีอะไรอะ แม่งมีสลายสู้พวกสลายไม่ค่อยได้ครับสำหรับคุณครับพูดง่ายๆเลยว่าหีหมาแน่นอนครับการ์ดนี้นะครับปวดครับผมเจ็บปวดครับปิดมาปิดการ์ดไหนก็รู้สึกผิดหวังไปทั้งหมดเลยนะครับผมนะเหมือนเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังครับผมไอ้เย็ดเข้ โอเคมา ก็ตอนนี้นะครับผมได้เพิ่ง drop เพลงใหม่ไปนะครับไงก็ฝากไปรับชมรับฟังติชมกันหน่อยแล้วกันนะครับนอกจากเล่นเกมแล้วกูก็ร้องเพลงได้นิดหน่อยนะเฮ้ยดังหวาเพราะฉะนั้นฝากช่องมโนเพชรไว้ด้วยนะครับผมนะเพิ่ง drop เพลงใหม่ไปเมื่อวัน2วันนี้เองนะครับยังไงก็มี MV ด้วยนะครับฝากไปรับชมกันหน่อยนะครับทุกคนครับโอเคมาเรามาเจอกันกับ108ท่า5นาทีไอ้ที่นี่มึงจะเสร็จแน่ๆเลยเลยเปลี่ยนท่าบ่อยเนี่ยไอ้หนังหมากดไป ก็มาถึงก็ชาร์จเลยนะครับถือว่าชาร์จดีนะครับเพราะว่าให้50บวก10เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับในเปอร์เซ็นต์ในระดับนี้นะครับกับการ กับโล่ซูเปอร์นะครับ ถือว่าดีแต่ส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบันโล่ซูเปอร์เนี่ยมันมักจะมีในการ์ดหรือว่าคนนิยมไปใช้กันกับพวกหมวกแล้วก็เกาะลอยฟ้ากันซะมากกว่านะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นการได้ใช้งานกันสักเท่าไหร่นะครับกับสำหรับจี้ใน way แบบนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับก็มันก็มีตัวที่มันเหมาะสมของมันอยู่แล้วแล้วก็ ในช่วงนี้เนี่ยคนนิยมในเรื่องของการ ต้องบอกว่าไงดีนิยมในเรื่องของการยกเว้นกันซะมากกว่านะครับเพราะว่าการตายนะครับเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่รอดเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าสำคัญอยู่เหมือนกันครับสำหรับโล่ซูเปอร์นะครับ แล้วก็ยกเว้นข้ามทางกูพูดเหี้ยอะไรของกูเนี่ยยังไม่ได้นอนไงไอ้หนังหมา โอเคครับคือเล่นใน map นี้เนี่ยเราทอยคนแรกเนี่ยก็อยากให้สร้าง land แล้วเน้นไปที่การยกนะครับเมื่อกี้เราเห็นอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมโล่นอกจากจะชาร์จแล้วเนี่ย โอ้แต่ก็ไม่ได้ชาร์จ2ขั้นเนาะชาร์จขั้นเดียวแต่การ drop ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่า drop เนี่ยมันก็ให้มาตั้ง55นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ไอเรื่องยกเว้นแบบนี้เนี่ยเราก็จะยกเว้นกันไม่ได้นะครับกับพวกที่เป็นเมืองล็อกแล้วก็กันยกเว้นข้ามทางอย่างเช่นพี่แอลทองคูณอะไรเงี้ย ไอพวกนี้เราจะกันไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับตอนนี้มันเป็นเวลาสัก 10 โมงเช้านะครับผมอาจจะไม่ได้เล่นห้องลีกนะครับผมนะ <laughs> ไอสัตว์เดี๋ยวบอกว่าอยากจะ test ต้องไป test ห้องลีกอีกไอ้หนังหมาไม่ได้นะครับเพราะว่าเล่นแล้วแพ้ครับห้องลีกครับงั้นกูจะขิงได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเท่นี่กูต้องคนอย่างกูต้องเล่นห้องอย่างนี้เว้ยหนังหมาไอสัตว์เล่นห้องธรรมดากูยังจะตายอยู่แล้วแม่งให้กูไปเล่นลีกมึงบ้าหรือเปล่า หยอกหยอกครับเดี๋ยวเอาคลิปลีก20 นาที9 win มาให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าขี้เกียจไปตัดว่ะเดี๋ยวไปตัดมาให้ดูแล้วกันนะครับผมนะพี่เขาก็ก้าวได้เขาขี้เกียจไงไม่อยากไปทำร้ายใครอะนึกออกป่ะ ไอ้เหี้ยพูดไปเหอะไอ้สัตว์มีปากก็พูดไปกูนี่แหละเหี้ยมีปากก็พูดไปดูดเข้ามาครับในช็อตนี้ก็มีถือว่า drop ออกดีเลยนะครับก็ ช่วยการ์ดเราได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวหุ่นนะครับเพราะว่าเหมาะกับการที่จะใช้หุ่นในการ drop ครั้งแรกเนาะเพื่อไม่ให้ติดในประเทศอ่ะเรา drop ไปเพื่อที่จะ สล่อมเขาโดยใช้พื้นที่น้ำแข็งนะครับถือว่าโอเคอยู่นะอีนี่มันป้องกันชี้อะไรนักหนาเนี่ย การโจมตีของเรามันเป็นการโจมตีแบบโบราณนะครับก็คือโจมตีแบบสมัยก่อนอ่ะ มันก็เลยทำให้การป้องกันอะไรมันก็ใช้ได้หมดนะครับ ที่มันเป็นพวกไม่ว่าจะเป็นโล่หรือว่าจะเป็น ป้องกันจากหมวกพวกไทเทเนียมนะครับรวมไปถึงออฟป้องกันมันก็ป้องกันเราได้ครับ แล้วก็ตัวเราเนี่ยมันมีนี่เห็นป่ะ drop ใส่เฟิบ แล้วตัวเรามันก็เป็นเน้นไปเรื่องของการขโมย bubble เนี่ยยิ่งถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีการขโมย bubble เนี่ยก็ยิ่งฆ่ายากครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าหุ่นเนี่ยแม่งเป็นการ์ดที่มันแบบไม่สมประดีสักเท่าไหร่แล้วนะในยุคปัจจุบันในขณะเนี้ยผมว่ามันแบบมันโดนสล่อมง่ายเกินไปครับแล้วโจมตีเขาเข้ายากเพราะว่าอะไรมันก็กันได้ครับก็เลยรู้สึกว่าหุ่นมันไม่ได้แปลกใหม่ไปเลยนะครับมันไม่ได้แปลกมีความแปลกใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้เฟี้ยวสักเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ่นโอเคกับหุ่นเนี่ยก็เล่นเซตประมาณนี้ได้นะครับสำหรับใครที่มีหมวกลิงก์นะครับมีหมวกจี้ลิงก์เนี่ยนะครับที่เป็นจี้ลิงก์เนี่ยก็สามารถเอาชิ้นนี้มาใส่กับหุ่นได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวต่อไปนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแซนดี้นะครับผมนะในเซตประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับแซนดี้ให้ดูก็เอา2ตัวใหม่ล่าสุดมาใส่มาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ย น่าจะได้ใช้แน่ๆนะครับส่วนใครที่มีพวก ยกเว้นอย่างอื่นอยู่แล้วอย่างเช่นพวกบอร์ดเพชรอะไรเงี้ยจะไม่ทำก็ได้นะครับสำหรับจี้นี้แต่ทำติดไว้ผมว่ามันก็ดีนะครับเพราะว่าในอนาคตอ่ะการ์ดใหม่ๆที่จะเข้ามาแม่งมักจะไม่มีโล่ซูเปอร์เว้ย เกมมันไม่ทำมาแล้วมั้งคือมันแบบบางการ์ดที่มันดีๆมันก็มักจะไม่มีครับแต่ถ้าเรามีหมวกโล่ซูเปอร์อะไรอยู่แล้วเนี่ยมันก็เอาไปใช้พวกนั้นได้เนาะแต่เนื่องด้วยบางอย่างอ่ะมันก็มีความแบบที่มันได้อย่างเสียอย่างไปอย่างอันเนี้ยมันก็ได้มาในเรื่องของ การ drop ด้วยนะครับผมนะแล้วก็โล่ซูเปอร์นะครับรวมไปถึง ยกเว้นให้ในตัวเนี่ยมันไม่ใช่จี้กากนะครับจี้เนี้ยมันถือว่าเป็นจี้ที่ดีนะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวที่จะใช้ด้วยนะครับว่าจะไปใช้กับตัวอะไรเพราะว่ามายุคหลังๆอ่ะไม่ใช่ว่าจี้แม่งจะเล่นได้ทุกตัวแล้วนะครับอันนี้ต้องยอมรับในเรื่องนี้อย่างหนึ่งนะเรื่องที่จี้มันไม่สามารถที่จะเล่นได้กับทุกตัวจริงๆอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นบางตัวเนี่ยเราก็ต้อง adapt ใส่ไปนะครับซึ่ง ผมเคยอธิบายเรื่องจี้เอาไว้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันก็ยังคงออกมาเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าคุณจะใส่จี้แบบไหนแขนงไหนก็ตามนะครับยังไงก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมครับ ภาพเขาให้ เพิ่ม ตัวนี้เล่นยังไงเนี่ยกูลืมไปแล้วไอ้หนังหมาอ่ะศาสตร์12ไปก่อน เพิ่มมานี่โดดมา แล้วก็เล่น10ไปครับเราต้องกันไว้ครับไม่งั้นอ้าวห่อ12ไอสัตว์เอ้ยแม่ง ออกเกาะดูเหมือนจะไม่มี 75ครับไม่เอาครับแม่งเราจะโดนวิกไงผมก็เลยต้องมากันตรงนี้ไว้แล้วกันวิกเรา60เอาไหมดูหน่อยเอาไหมถ้าเอานี่ก็อาจจะบรรลัยได้อีกเหมือนกันนะครับ ไม่เอาครับไอ้เฮียกันวิกเป็นออฟนี่มันเป็นเฮียอะไรไม่รู้ครับหลังๆมาไม่ค่อยจะออกครับโดนเลยครับไอ้สัตว์ไม่เอาอะไรทั้งนั้นการ์ดส้นตีนนี่ไอ้เฮีย กูคิดผิดจริงๆที่ไปเอามึงมา แม่งซูเปอร์แมนมาซะไอ้สัตว์ออกมาไม่เบิ้ลนี่ชิบหายเลยนะครับเนี่ยเอาไปอยากได้เอาไปกูให้ เบิ้ลครับแต่เบิ้ลโง่ๆครับไอ้สัตว์มันไม่ได้เบิ้ลไอ้เหี้ยบอกเบิ้ลไม่ได้ออกมากันอยู่นะครับแต่กันแบบโง่ๆครับ โดนตัดดิครับแบบนี้ ทำไมเขาไม่ถอยหลังวะอ๋ออันนี้เขาไม่ออก
ใช้ที่หลังละกัน
เกาะลอยฟ้า แต่เขายังเบิ้ลอยู่นะครับกูว่าโดนว่ะดูว่าจะกลับมาแก้ยังไงนะครับ ยังไม่ได้เห็นหน้าตาของการ์ดนะครับอ๋อได้ยังไม่เห็นหน้าตาของจี้แต่ได้เห็นละนี่ไง เรียบร้อยมันไปสี่อีกแล้วทำไมเกาะลอยฟ้าเขาไม่ออกเลยวะไอ้สัตว์ก็แจกทั้งเซิร์ฟไอ้เหี้ยคงออกอยู่หรอกมั้งมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วกูจะยังไงดีว่ายังไงดีอ่ะมีโล่ได้กันนะครับโดนชิงวิกไปนี่ก็คือเรียบร้อยครับไอ้สัตว์เอ้า ทำไมเกาะลอยฟ้าเขาไม่ออกเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมีการเผาเกาะลอยฟ้าทิ้งอะกูว่าไอ้หนังหมาเกาะลอยฟ้าไม่เอาอะไรเลยโอ้โหหนังหมาแท้ๆ คือผมว่าอันเนี้ยถ้ามันเปลี่ยนมันถ้ามันมีเนรเทศมันก็เฟี้ยวอยู่นะผมว่า แต่เรามีหมวกเนรเทศแล้วไงมันจะใส่มาเป็นความสามารถที่สี่มันก็ยังไงอยู่เนาะ ศาสตร์12ไปก่อนนะครับตอนนี้สถานการณ์เราไม่ค่อยดีนะครับจะโดนไอ้นี่มันสล่อมมาแล้วครับผม มาสร้างกลับมาสร้างแลนก่อนนะครับป้าบเขาให้ กูก็อยู่ไม่ไหวจริงๆว่ะ ศาสตร์12ไปครับไม่รู้จะทำยังไงดีครับเมืองไม่เอาเฮียอะไรเหมือนกันครับการ์ดนี้ ผมอันนี้เป็นอีกตัวที่ผมผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับแซนดี้คือพอหมิงมันมาผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยหมิงแม่งเฟี้ยวเกินนะครับก็เลยทำให้การ์ดพวกนี้มันอยู่นอกสายตาไปแล้วก็เลยรู้สึกไม่สนุกกับมันในการเล่นเนาะ ก็น่าจะเป็นแบบเวประมาณเวนั้นนะครับ ปั๊บเข้ามาชืบไม่เอาอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะ วางหลุมไปตรงนี้ก็ได้วางมั่วๆไปก่อนปึ๊บเอาอะไรเข้าไหมเอาอะไรบ้างไหมเอาอะไรบ้างไหมกูจะไปเซเว่นเอาอะไรบ้างไหมมีอะไรบ้างไหมไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรทั้งนั้นมันโยนดาบใส่กูแน่สวยติดกุลาไปไม่มีไอสัตว์ได้พูดไปทั่ว เขาก็แก้ยากนะครับผมแม่งแพ้ตัวนี้อายเขาชิบหายเลยเนี่ยไอสัตว์ลบคลิปทิ้งไปซะไอเย็ดเข้มันเอาแล้วมันโจมตีเราต่อครับโจมตีเราต่อครับตอนนี้ เขาคิวเราได้เนี่ย ก่อนลอยฟ้าเขาออกแล้วโอ้โหแม่งมีเตะอีกเดี๋ยวกูมีโอกาสโดนล้มนะเนี่ย มีโอกาสโดนล้มนะผมไม่ค่อยได้จับแซนดี้สักเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ ผมว่าบางทีการ์ดนอกกระแสที่มันเข้ามาแม่งเฟี้ยวจัดๆเลยอะพอบางทีการ์ดที่คนบอกว่าเก่งว่าโหดกันอะแม่งกาก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบอะครับผมก็ไม่ได้ชอบอะครับการ์ดพวกนี้เอาจริงๆเลย
เสี่ยงดวง
โดนดูดนี่นะหมดแล้วป้องกันกูแม่งดูดทะลุอีกแล้วไอ้หนังหมา เปิบเปิบเรียก เอาไม่รู้จะเล่นยังไงอีกเหมือนกันครับเนี่ยถ่าย12ไปก่อน ตอนนี้เกาะลอยฟ้าเราก็เอาบ้างแล้วครับเลียนแบบเขาแล้วครับไอสัตว์ไม่ออกเหมือนกัน ตา12ไปอีกทีนึงแม่งเกาะลอยฟ้ากูเหมือนกันเลยไอหนังหมาของเท่าเทียมไหมล่ะทีเนี้ยนะฮะ ปลุกความเท่าเทียม เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน แม่งไม่เอาเฮียอะไรจริงๆว่ะทุกคน ไม่เอาอะไรจริงๆเลย10เฮียอะไรล่ะกูไม่ได้ทอย10ไอหนังหมา กลับไปที่เมืองเดิมได้ไหม หรือว่าจะยกเขาดีกลับไปก่อนดีกว่าวะนึกว่าก็จะยกเหมือนกันแต่ ผมวาง2ไว้นี่ไม่ให้เขาเบิ้ล2แล้วกันอ่ะทำลายทิ้งไปก่อนไม่ได้โจมตีอะไรเขาสักหน่อยเลยครับผมไม่เอาอะไรเลยครับมาการ์ดเรา แม่งโดนโยนด่าเข้าไปแล้วนะไอ้หนังหมา ยังไงยังไงกูว่ากูแตกว่ะกูว่ากูโดนแน่ๆเลยเนี่ย โดนแน่ๆแม่งแล้วไม่ได้ใช้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับตอนนี้มีแค่โล่ครับยังดีครับที่โล่ชาร์จดีครับหน้าตาไม่ดีแต่โล่ชาร์จดีว่าถือว่าโอเคอยู่ครับตอนนี้ แม่งไปเก็บดาบปลาผมอีกรอบเหมือนกันนะตอนนี้ หมวกผมน่าจะหมดไปแล้ว หมดไปแล้วจริงๆด้วยไอ้สัตว์เอ้ย มันมีอะไรให้กูติดไหมเนี่ยไม่มีครับเขาดีเนี่ยเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเราดูรู้เลยนะครับเพราะว่าการเขาไม่ยอมกลับดาบมาโยนเราอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ขนาดกูเจอคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นกูยังรู้สึกสูสีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไอ้หนังหมามันก็เกินไป ตายสองไม่เคียงครับแม่งไม่รู้เล่นได้เล่นที่อะไรบ้างป้าบเขาให้เอาออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปเล่น ต้องก้าวเท่านั้นนะไอ้น้องหนูนี่ไง7เมืองเขาไอ้เหี้ยสลายโอ้โหเหี้ยอย่างบาปเลยทอย9ออก7ทองคุมเต๋าก็เหี้ยจริงมันเหี้ยตั้งแต่มาแล้วครับตัวนี้ทองคุมเต๋าอ่ะต้องยอมรับเลยครับ เขาอาจจะเล็งวิกเราอีกรอบแล้วนะดีไม่ได้11เกาะลอยฟ้ามาเขาน่าจะเก็บดาบแล้วก็เฮ้ยเขาเล่นไม่ค่อยเป็นนี่มึงชนะเขายังไม่ได้ไอ้เหี้ยแล้วกันวิกกูก็ไม่ออกสักครั้งเลยไอ้หนังหมาอะไรนี่ โอ้โห มึงเจอคนเล่นไม่เป็นมึงยังสู้ยากขนาดนี้ถ้ามึงเจอคนเล่นเป็นมึงตายไปแล้วเลยอีสัตว์แม่งเอ้ยอีแซนดี้อีเหี้ย บ้าเอาอย่างเลย มึงดูดิ11ไปนั่นแหละเมืองเขาไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เก็บการ์ดดวง แม่งเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรนี่ อะไรนี่7แม่งกลับมาเก็บอันนี้อีกดาบอีกนะครับ โหไอ้เหี้ยการ์ดอะไรของกูวะเนี่ยไอ้หนังหมา ไม่เอาอะไรเลยการโจมตีของเขาไม่มีอะไรเลยมันนานมากที่ผมไม่ได้จับตัวนี้นะครับผมว่าก็ไม่กี่วันน่ะเหมือนผมโดนล้างสมองไปอ่ะ เราจะโดนวิกหนาโดนวิกหนาน่ะโดนวิกเรียบร้อยครับอีสัตว์เอ้ยของดีเฮียเก็บไว้เองเหอะแบบเนี้ยไอ้หนังหมาโอ้โหไอ้สัตว์กูนี่อับอายจริงไอ้เหี้ยแล้วดูดิมึงจะมาคอมเมนต์บอกให้กูไปเล่นลีกมึงบ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์แค่นี้กูยังแตกเลยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์การ์ดเหี้ยอะไรเนี่ยอีเวนการ์ดนี่ส้นตีนมากผมบอกเลยครับแม่งส้นตีนสำหรับผมมากสำหรับอีแซนดี้เนี่ย ไม่เอาเฮียนั้นทอยมันทอยเฮียคุมเต่าไม่ได้ก็คือจบอะครับมันคุมเต่ายากมากแต่ตัวนี้มันพื้นที่เนาะสู้ยากจริงนะเอาจริงๆสู้พื้นที่ก็สู้ยากด้วยครับ ไปสี่ไป โลมาขั้นหนึ่งละ บอกเอาอย่างเลยอ๋อโหเรียบร้อยบอกเอาอย่างเลยไอ้สัตว์ออกเกาะไหมออกไหม เกือบไม่ออกเบิ้ล2ไปไม่2ไม่ได้ต้อง1ก่อน เฮียเฮ้ยการ์ดอะไรวะเนี่ย ไม่ได้เช็คโปรไฟล์เขาไง เอาหลุมวางไว้ก่อนนะครับดักไว้ก่อนนะครับ วางไว้ก่อนแล้วดักไว้ก่อน ดูทอยคนแรกทอยคนสองมันยังแตกไอสัตว์ทอยคนแรกคงมีหวังอยู่หรอก มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาหากูแล้วไอสัตว์มันดูดกูแล้วหนึ่งทีแม่งโชคดีที่โลจากจี้ใหม่เข้ามาช่วยนิดนึงนะครับ ว่าโดนอีกกูว่าโดนอีกกูว่าโดนอีกเอาอีกเอากูให้ยับไปเลยไอสัตว์ เอาให้ยับไปเลยนี่โดนอีกโดนอีกโดนอีกไม่เหลืออะไรแล้วโล่หมดไปแล้วไอสัตว์โล่น่าจะมีสัก7ขั้น7ขั้นกูก็แตกกูดูแล้วเนี่ยมันมาอีกแล้วมันเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้ว การขโมยมาเบิ้ลกูไม่เอาเฮียอะไรเลยไอสัตว์ไม่กูไม่กันอะไรทั้งนั้นชิบหายโดนดูดเข้าไปอีกรอบนึงเนี่ยกูดูแล้วเนี่ยไอ้หนังหมามันเอากูอีกแล้วมันเอากูอีกแล้วทะลุไปทะลุไปไอ้เหี้ยตอกย้ำความชิบหายเอาเข้าไปไอ้สัตว์ใส่เหี้ยอะไรก็ไม่ออกทั้งนั้นนะให้มึงเหมือนมันวอร์เมื่อสมัยก่อนเลยไอ้สัตว์ไม่เอาอะไรทั้งนั้นมันมาที่9อีกแล้วมันเอากูอีกแล้วมันขโมยกันไหมเอ้ยเหี้ยเอ้ยกว่าจะกันได้หนังหมาสัตว์12ไป แม่งไม่เอาเหี้ยเจอตัวพื้นที่ก็เล่นยากอีกแล้วครับ เล่นยากอีกแล้วครับกูเบิ้ล2ไปเหี้ยแลนเลินไม่เอาอะไรอีกแล้วไอ้หนังหมาแลนก็บ่เอาหรือกูไม่ได้ใส่แลนมา
สร้างแลนด์มาร์ค
เหี้ยการ์ดกูสร้างแลนในตัวว่าสร้างแลนในตัวนี่หว่า เหี้ยแม้กระทั่งสร้างแลนในตัวกูยังไม่รู้เลยว่ามันสร้างได้ไอ้หนังหมากันไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ สูบเข้ามาหนึ่งทีกันไว้ที่เดิม ถอย5ไป เดี๋ยวกลับมาโอ้โห สวยงามถอย5ออก7ไอ้เหี้ยแม่งใครเขาสั่งเขาสอนมึงเนี่ยไอ้หนังหมา ห่อไม่ได้ครับผมก็จะกลับเมืองแล้วไปห่อไม่เอาดีกว่า กันไว้เหมือนเดิมสวยเอามาไหม กันไว้เหมือนเดิม มามึงมาติดอะไรไหมไม่ติดไอ้สัตว์ติดหีอย่างเดียวเลยช่วงนี้ไอ้เหี้ยไม่เอาอะไรอีกแล้วไปอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอากูอีกแล้ว จังหวะมันเล่นกูอีกแล้วทีเนี้ย ไอ้สัตว์ตะล่อมกูไปซะ ศาสตร์12ถอยหลังศาสตร์12ถอยหลังโลแตกไปหนึ่งโลแตกไปหนึ่งมีโลแตกครั้งที่2ไหมเอาไหมโลแตกครั้งที่2จะมาไหมกูว่าไม่น่าจะรอดน่าจะมา อะยังไงต่อครับพี่อะยังไงต่อครับ ศาสตร์มาที่9ดีนะมันไม่ศาสตร์12ไอ้สัตว์ เอิบเข้ามาบทครับมันยังซ้ำเดิมครับเพราะมันจะต้องการโจมตี2ทีโล่มาเอ้ยอันนี้มาไหมการขโมยมาเบิ้ลไม่มาครับไอ้สัตว์เรียบร้อยแม่งดูดเข้าไปดีนะไอ้เหี้ยมีป้องกันอีกหนึ่งทีไอ้หนังหมาเรียกกูเข้าไปนั่นแหละครับของดีเฮียเก็บไว้เล่นเองเถอะโอ้โหป้องกันขโมยเบิ้ลไม่มาอีกสไลด์ไปตายแท้ๆไอ้สัตว์